ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับน้องพลอยนิชานะครับวันนี้เราก็มาชม ช้างนะครับแต่งตัวนะครับ เพื่อจะมางานสู่ขวัญข้าวอำเภอลำปลายมาศนะครับ ครับช้างตัวนี้ก็ถามเจ้าของนะครับอยู่อายุอยู่ประมาณ 80 ปีนะครับเห็นเจ้าของบอกอย่างนั้นนะครับ วันนี้กำลังเริ่มแต่งตัวนะครับ งาก็ค่อนข้างจะยาวมากๆนะครับ วันนี้มาสองเชือกนะครับวันนี้นะครับ ชมนี้นะครับ
เอาใส่ขา
ช้างแสนรู้มากเลยนะดูนะครับ
ใส่ได้จะไปยกขาไหมตัวทอง จะมีแบบนั้น
เอามาใส่ เอางามาใส่
ข้างนะถ้าเขา
อันนี้
ยังไงล่ะท่าน
รจนาครับ
โอ้ตัวนี้รถเจนนะ
ตัวผู้สาวตัวนี่
สาวครับผู้สาว
อายุ
สาวครับ35 ปีครับ
35แล้วนะ
ตามหาเงาะปลาอยู่นี่
<laughs> ตัวนี้ชื่อรจนาแล้วตัว
พ่อได้รับเมื่อกี้เจ้
ยังอยู่ครับ
เขาให้ทับตั้งปีกันแน่ใช่
ครับหลายเทื่อแล้วครับ อันติดกับสอง ท้อง2 ปีอ่ะอันติด
ว่าเดี๋ยวไปยังบ่หาแต่แนวให้กินอย่างเดียว
กำลังกิน
ลองทีได้ยังได้รับแขกรับยังได้แต่ว่า
นั่นก็คือ
คนเฮาแต่ว่าเขาท้องทนแน่จังน้อยนะเอ๊ะมันเห็นหลายแล้วมันทิ้งลงมายังหลายแต่
ตัวนั้นตัวผู้ ก็มารูปแล้วเนาะ
อันนี้แต่งตัวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
น้อยน้อย ไม่จะไปประมาณนี้เบียร์
ขาเขาไม่ยกเหรอ
ไม่ยกครับ เอาผ้าไปใส่หัวก็ได้
เอาผ้าไปใส่
เอา
ตอนนี้รจนาก็กำลังจะแต่งตัวนะครับ
ครับดูนี่ เอา เอาครับ นี่
ไม่ยอมใส่ขาเหรอไม่ยอม
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ